ลองเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเออ
นี่
เราขอทิชชู่
นี่
อ่ะคุณตอนยกกระเป๋าให้เราหน่อย น่ะ
อ่า
ไม่เลยแล้ว มุมเหงยใช่มุมเหงยมุมเหงย
เงย
เหนื่อยอะน่ากลัว
มุมเงยมุมเสยโห
ครับ คอเคล็ดไหมคะเนส
เออนิดนึงค่ะ นวดหน่อย
ตั้ง แต่มาถึงนี่เขายังบ่นว่าเมื่อยไม่หายนะ
คือตื่นมาเนี่ยปวดตัวมากอะ
ตึงมากอ่ะ
เออเออ
ปูนมันแข็งมากเลยอ่ะ
เออเพราะมันใช่มันแบบ
ปวดใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพราะมันนั้นมากเลยอะ สักพัก ผูกเส้น
ปึ๊บพลิกล็อกเลยทีเนี้ย
แฮ่แล้วตอนนี้คือหันคอไม่ได้อีกเลยนะ อยู่อย่างนี้ค้าง
หิวกินสาหร่าย
เดี๋ยว <laughs> นี่ก็เอาเข้าปากจริงๆเลย ดีนะสระผมมาแล้วเมื่อวาน
อุ้ย สวัสดีค่
อุ้ยอีดอก
สวัสดีค่ะ
ะ โอ้ย
อันนี้คือมิ้นท์เพื่อนสนิทเราเอง
พี่มินค่ะ
เดี๋ยวนะ เบสเดี๋ยวโทรกลับนะคะเจอเพื่อนละโอเค
หนูเจอครั้งที่สอง
ใช่
พี่มินจำได้ไหม
น้องเนสนี่เชอรีน
กินข้าวยังคะ
กินแล้วค่ะ ไป กินกับแฟนคลับมา นี่มีแฟนคลับ
งอ
อันนี้ก็มีขับไล่
เป็นขับไล่
บาย
เอาไปเกสรมายัง
ไปมาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะแล้วก็กลับมาที่นี่อีกรอบ
ใช่มาทานข้าว
ไม่ยอมกลับบ้านกัน
ยัง
จะไม่กลับ
หนูว่าหิว
มีคนเขาหิว
ยังไม่ได้กิน
อาหารยังไม่มา
ใช่ค่ะ
ใครพิมพ์น้องสาวสุดสวย
แล้วก็มีทวงข้าว
อีบ้า
Next only look camera หลังจากที่แยกกันไลฟ์มานาน Happiness ตรงไป her hair Ness <laughs> เขาหิวเขาหิว
อากินสากิน
ไม่เจอกันนานเลยค่ะย่า เสื้อคู่ เสื้อที่ทุกคนคิดว่าเราสลับกันใส่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
มันเหมือนกันแต่มันเหมือนกันมาก
<laughs> มันเหมือนกันเฉยๆ พี่อ้าวพี่แชมป์เปลี่ยนชื่อ อ้าวเปลี่ยนชื่อไอจีเหรอ
พี่แชมป์สวัสดีค่ะพี่แชมป์ไหน
ลองให้น้องดูดิว่าหล่อ
อ๋อ
พี่แชมป์ไหน
พี่แชมป์โคเวอร์ใช่ไหมพี่แชมป์โคเวอร์ใช่ไหม
ลองให้น้องดูดิว่าหล่อ
คือตอนนี้รู้จักพี่แชมป์หลายคนมากงง
หล่อไหม
เฮ้ยหน้าคุ้นมาก
น้องเชียร์บาลนา ญาติ
เขา อ่า
ชื่อวินเขาอะ
เห็นในไอจีแหละ
วิน
กิ๊กเหรอ
ใช่ไหมพี่แชมป์โคเวอร์ใช่ไหม
อ้าว
อ้าวพี่พิมพ์คุณพิมพ์
เหรอ
อ้าวทำไมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้าวงการเราจะปั้นเด็กกัน
เฮ้ย คนนี้โอเคเลยเพราะแบบ โอเคเลยอ่ะ
ไม่เคยเจอเชอรีนเนาะ
เน็ตช้ามาก
ทำไมไลฟ์
เออไลฟ์อยู่เนี่ยกูดูอยู่เนี่ยไง
ความสุขของสาวสวยอ๋อต้องกระตุ้นเรตติ้ง
Hi
<laughs> ต้องไปดูไหมล่ะคะ ปากพี่เชอรีน
Hello Indonesia
ปากพี่เชอรีนแดงไปแป๊บนึง
Moscow Hey there Moscow
อ่ะให้เติมลิปกันวะ
บ้าลิปเราเต็มแล้วทั้งคู่
คนละสี
เออคนละสีด้วย
อันนี้สีมันปากเอ้ย
เอ้ยสีเหมือนผม
สีมันผม
เดทก่อนวาเลนไทน์ใช่ไหม
เป็น Pre-Valentine เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ว่างกันใช่ไหม
เออ ใช่
อ่ะ
กินเซน
ให้เป็น
เฮ้ยเฮ้ยเขามี ขโมยมาจาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยกินอาหาร healthy มากเลยอ่ะ
ใช
ดูเป็นคน
่
healthy อ่ะ
ก็ไม่งั้นก็จะไม่ผอมเหมือนพี่มินหรอก
กินยังไง
ซึ่งจริงๆแล้วเรา
นี่
ต้องดูรูปไหน
ไม่ใช่คน healthy
มาจากโบกอม
เฮ้ย
แม่กูชอบโมกอ แค่พูดชื่อก็รู้สึกแบบฟิน
โอ
นี่ไป้ 8 วันเห็นแล้วแอบดูในไอจี
ย
โกรธมากรู้สึกเซ็งไม่ได้ไป
มอบดอกไม้ให้กันละกัน ขอคุณเนสได้เปล่าไม่ให้
เสียใจน้อง
ขอคุณเจอได้เปล่าไม่ให้
ไม่ให้
ของแบบนี้หายากต้อง
เนสนี่ไงเนส I like your voice Can I make a song for you
Can I make a song for you?
โว้
ไหนอะ ใครอ่ะ
Speaking English
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่า
ผู้
Who?
โอเค
ฮู้โอเค
I see a lot of Indonesia fans here. You can talk to me in English. I'll talk to you. พี่โยมสวัสดีค่ะ
อ๋อมันสามารถเลื่อนดูย้อนหลังได้เหรอ
ได
ได้คุณเนส
้
จริงปะเนี่ย ดูแบบสตูปิดเลยอ่ะ
พิซซ่าเล็กค่ะ ค่ะ พิซซ่าของเราพิซซ่า
เนี่ย เขาแถมเส้นมะละกอมาให้
เอาเหรอนึกว่าส้มตำ
ไอ้พี่มินทำไมไม่ไปดูอ่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะ
บอก
ไม่จริงๆคนไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกแต่ว่า
คะ
อ๋อแต่อ๋อชอบ
ชอบแบบดู Reply ชอบนะรีพาย
ไม่มีอะไรมากเราแค่มา
เหมือนกัน
ตั้งแต่แบบ
ไลฟ์ตามสัญญา
หนูอ่ะหนูชอบตั้งแต่รีพายแหละชูเวแท็ก
เรื่องแรกเลยนะ มาดู แล้วก็มาดูไอ้ Moonlight ก็แบบ
เรายังไม่ดูเลย Moonlight อ่ะ
แต่ดู Reply ดูมา2รอบอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบมาก
เป็นไง เป็นไง
เออ
รัก
ใช่ดี
โอเคนะคุณ
หนังมันดีด้วยแบบบทดีอะไรดีทุกอย่าง
บอกก่อน
ส่วนตัวสุด มีความป้อนกันไปอีก
ไม่กินส้มดิ
เฮ้ยคนใส่พริกเผา
ชิมไก่ไหม
ไม่เราไม่อยากแย่ง
เอาเดี๋ยวเราย่างคุณคืนไง
นี่มา
กินอร่อย
อร่อยไหม
ฝั่งนู้นนะ
คุณว่าอร่อย
น่ารำคาญ
อร่อยเหมือนคนสั่ง
ตรง
เออ
เฮ้ย เดี๋ยว
ค่ะ ฉีกแล้วกันมึงเอ้ย
นี่คือธีมสีขาวหรืออะไร
ฮะ
นัดกัน
ใช่
พี่อวดเนาะ
อืม เอ้ยเราก็จะมี
ก็มีไอเทมคู่หนึ่งนะมึง
หมวก
หมวกก็หมวกวันนี้ไม่ได้เอา
ไม่ได้เอา
คุณไม่ได้เอามาให้เราอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาให้
ได้
กินนี่
ฮะ
ส้มตำ
มันต้องคลุกก่อนหรือเปล่าขอจานเขาเพิ่มเปล่า
เอาปะ อ๋อนี่ไงจานอีดอกมันมี
ค่ะ เขาบอกโต๊ะนี้มาขี้เกียจล้างใช่ไหม
คุณเชอซื้อเค้กที่ไหนคุณเชอไม่ได้ซื้อเองอ่ะพี่ชายคุณเชอซื้อให้ สั่งในเว็บอะค่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวพามิ้นไปร้านนางโจรเนี่ย
พี่มีนมานะถ้าจะมาวันไหนบอก
เออ
ทำไมคุณเนทกินแต่ผมคุณเชอ
ไปวันที่อยู่กันดิ
หิว
หิวหิวคุณเนทหิวอาหารคุณเนทยังไม่มา
เมนูคุณเน้นยังไม่มาเพราะมันจานใหญ่
นี่เชอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ส้มต
ค่ะ
ของคุณเนทมาแล้วใหญ่มาก
กะละมัง คือไซส์ L
ใหญ่ใช่ปะ
ำใช่โห
ใช่ค่ะนี่ไซส์ L
โหใหญ่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆของพี่ก็ไม่ต้องใช้
จริงๆเขาควรให้มีดเรานะครั้งที่แล้วเขาให้มีดมา
แค่เห็นผัก ก็อิ่มแล้วอ่ะ
ฮะ
เออไม่ให้ก็ได้
แค่เห็นผักก็อิ่มแล้วอ่ะ
เนี่ยดูดิคุณเชอดูเหมือนอันนี้เหมือนมะละกอปะ
มันคือฉีด
เหมือน ส้มตำมันคือฉีด
พี่มิ้นกินด้วยกัน
ไม่แดด
มีช้อนอ่ะ
เอาเลยพี่กลัวผัก กิน
แล้วทำไมไม่อ้วนอ่ะ
แค่กินผักอ่ะ
แฟนคลับเราบอกว่าต้มยำที่ฉันกินอยู่ทำไมหวานจัง เขาใส่น้ำตาลเยอะไปหรือเปล่า
ฉีดมันก็
กูอยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับหนูนะ
เอาก็ไปฉีดดูก่อน
กูก็อยากลองดูว่ามันจะกูจะขาเล็กไหม
อัญเชิญไปดูดจะง่ายกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูลองก่อน
เออ พี่มิ้นแนะนำหน่อยสิ
ดูดง่ายกว่า
เกาหลีเหรอ
เมืองไทยก็ได้นี่
ได้ยินหมดเลยได้ยินหมดเลยเนี่ย
เออ เออ ไม่ได้ยินขากู
ไม่ได้ยิน คือขามิ้นน่ะขาใหญ่มาก
ฮะ
พี่จะไปฉีดขาก่อน
โอ้โหท่านนี้ขาใหญ่ไม่มีใครเล็กบนโลกแล้วแหละ
ใช่คนที่ถ่ายแบบวันนั้นหรือเปล่าคะ
เออให้น้องดู
เออ
ดูแล้วเหมือน
ให้ดูอีกคุณเจอเคยเห็นรูปปะ ที่ให้ดูอ่ะ
จำไม่ได้
ให้ดู
เห็น
ตอนแรกนึกว่าเป็นมิน จริงๆเขาน่าจะให้ เรามา
ไม่มีอะไรมากินให้ดูเฉย
Why you so sweet make we so jealous เชอร์เนตโว
แอมแฟนที่คุณโอป้า
เนี่ยเหมือนปะ
คนแบบ
อ๋อให้บอกใช่ไหม
อืม
เหมือน
ถ้าผมยาวให้เลย
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
หาตอนผมยาวถ่ายรูปออกมาเป็นอย่างเงี้ยเลยตอนดูเอง
ไม่ใช่
เหมือนเลย
ตกใจอ่ะ
เนาะ
ตอนดูเองก็แบบ
เหมือน
นึกว่าตัวเอง
เนี่ยหันข้างเหมือนมากอะไรอ่ะ
แอปเปิล
แอปเปิล
แอปเปิลเห็น
แต่ไม่ใช่ ชอบสุดตรงที่แบบร้อยวันพันปีไม้วลิตไม่เคยไลน์มาแล้วไม้วลิตก็ไลน์มาถามว่าใช่พี่มินหรือเปล่าใครไม้
อร่อยอ่ะ เป็น เมนูแรกที่คุณเนสแบบสั่งแบบงงๆอ่ะ แล้วก็รู้ว่าอ้าวอร่อยนี่หว่าก็เลยสั่งเมนูนี้ทุกครั้ง แต่ไม่รู้ว่าจะชอบไหมก็เลย ชอบไม่เหมือนกัน แต่ก็แบบเป็นแบบพริกเผาดี ไม่เป็นไรครั้งหน้าสั่ง
Can you speak
Korean. 안녕.
อะไรนะ
안 녕하 세 요.
잘 먹겠습 니 다.
안녕, 저는 네스입니다. 반갑습니다.
저는 저린입니다.
มันดีเลยอะ
คุณเนไม่เห็นตอนไลฟ์แต่ว่าคุณเนมาเห็นทีหลังที่แบบว่าแฟนๆแคปมาเมื่อคืน
เออใช่เนี่ยเพิ่งรู้ว่าคุณเชอดูไง
อร่อยมาก
เราแบบไม่ได้จับเราไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยเมื่อวานเนี้ยเราแบบตั้งไว้โทรศัพท์ก็ตกหลายรอบมาก
สีเน็ตไอดอล ไม่สีเน็ตไอดอล
ป้าอร่อยไหมป้า
ทุกคนบอกว่าได้ยินแต่เสียงพี่ตอง
เห็นไหมบอกเราไม่ได้หมด
จริงเหรอ
กระซิบจะคุยกันต้องกระซิบค่ะ
ป้าอร่อยไหม
อร่อยเนาะ
ไม่เอา
มา ก็โอเคเรามารับตามสัญญาแล้ว
ป้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วเพราะฉะนั้น ให้แคปหนึ่งทีก่อนไป
20 เท่าไหร่ 23 22
มาเรามาโพยเขาแคปหนึ่งทีก่อนไป
22 23
จะไปแล้วแคป
ทำไมเดี๋ยวนี้มันเป็นหัวใจโลๆ
แล้วกดไลค์ไง
หรอทำไมมันขึ้นสีชมพูอ่ะ
ฮะ
เออ
ดูสิเวลา
คอมเมนต์อะไรเนี่ย
ดูคนอัพ
เรียกว่าป้าเดี๋ยวตีตายเลย
ก็จริงอ่ะป้า
บ๊ายบา
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ย
กึกเธอกึกเธอ